สบายดีพี่น้องโปะปายหมดสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาພົບກັບນ້ອງອ້ວນຄືເກົ່າເນາະ ຊິພາໄປຫາໄຮ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຮົາໄປຫານຳກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແດດອີ່ຫຼີມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍມາສີ່ຄົນເນາະ ນ້ອງເຮົາ ພໍ່ແມ່ເຮົາເນາະ. ເຮົາໄປຫາໄຮ່ເນາະ. ສ່ວນຕົ້ນກ້ວຍເຮົາຊິຫົ່ນອອກໄປໄຮ່ໝົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນເຮົາບໍ່ຫົ່ນອອກ ເຮົາກໍບໍ່ມີຜັກໃສ່ເນາະ. ນີ້ແຫຼະອາຊີບເຮົາແຕ່ລະປີພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸກປີເຮັດແນວນີ້ຕະຫຼອດເນາະ. ບໍ່ຂາດ. ຄັນບໍ່ເຮັດບໍ່ມີກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫາໄຮ່ຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື ເມື່ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງ.
มันเป็นสวนกล้วยเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เขาขอทางนำเข้าซื่อๆเนาะ ทางปลูกข้าวนะพี่น้อง
รามตรนาเนี่ยผมกราด ที่ไปรามที่
เมื่อยเด้พี่น้อง
ต่อคนต่อเลยเนาะชอบตรงนั้น
เมื่อยเด้พี่น้อง
ตรงนี้กราบเนี่ย ไป
อ๋อพี่น้อง เขาลืมบอกว่าเขาเฮ็ดให้อยู่แคมเซ่นะพี่น้องเนาะ จักหน่อยสิพาไปเบิ่งน้ำเซ่นำกันเนาะพี่น้อง เราสิไปต่อ EP 2เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องใน ต้นโทรศัพท์เอาต้นก้วยเขา เขาต้องโฮนออกไปแคมให้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แดดอันนี้พี่น้อง ปลูกข้าว เฮาฮู้เฮ็ดไฮ่อยู่แคมเซแบบนี้เนาะ เฮาต้องใส่ข้าวน้อยเนาะพี่น้อง คันบ่ใส่ข้าวน้อยแล้วบัดยามน้ำท่วม น้ำมาสิท่วมหมดเลยเนาะพี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปน้องอ้วนก็ขอจบส่ำนี้เนาะ ถ้ามักคลิปน้องอ้วนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องปุริน เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนด้วย ขอขอบใจ บ๊ายบาย.